สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันช่วงเช้านะครับ วันจันทร์ที่ 11 เดือนกรกฎาคม 2565 นะครับ ไปอีกวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับหน่วยงานนะครับผมก็จะมีการหยุดยาวแล้วนะครับผม FC นะครับ 13 อาสาฬหบูชา 14 วันเข้าพรรษา 15 วันหยุดชดเชย กรณีพิเศษ 16 วันเสาร์ 17 วันอาทิตย์ ไปวันที่ 18 เลยครับ FC วันจันทร์นะครับ FC โอเคนะครับสำหรับนะครับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะมาทำการประกาศนะครับ รับซื้อเหรียญ10 บาทนะครับผมสองสีนะครับของรัชกาลที่ 9 ตามที่ FC เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลยครับผมเหรียญ10 บาทนี้เป็นเหรียญ10 บาทตัวติดนะครับ FC ที่นะครับนักสะสมบางท่านนะครับ ต้องเรียกว่าบางท่านนะครับ คือนะครับไม่ทุกท่านและไม่ทุกคนนะครับ ยังต้องการและก็สะสมอยู่นะครับ FC ก็คือเหรียญ10 บาท 2 สีปี 2534 นะครับ ที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เป็นเหรียญ10 บาทตัวติดลำดับที่ 4 ครับผมของตาราง FC ครับ บางท่านนะครับ นักสะสมบางท่านจะตัดนะครับปี 2533 ออกไปนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญปี 2533 นั้นนะครับ ก็นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนั่นเองออกมาเพียงแค่100เหรียญซึ่งเป็นจำนวนจำกัดและก็หายาก ราคาตอนนี้คือแพงนะครับหลักแสนบาทนะครับ หลายแสนนะครับ อีกไม่กี่ปีก็น่าจะเห็นนะครับราคาไปถึงหลักล้านบาทนะครับ เนื่องจากว่านะครับทุกปีนะครับมูลค่าก็จะเพิ่ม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 สูงขึ้นครับ FC ก็เหมือนราคาของที่ดินนั่นเองครับ FC ครับสำหรับเหรียญ10 บาทนะครับที่ FC เห็นในคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็เป็นเหรียญ10 บาทครับที่ FC ผมนะครับ ส่งมาขายให้นะครับผมสภาพก็จะนะครับ ด้านซ้ายนะครับของเหรียญนะครับ ซ้ายมือของจอเนี่ยก็จะออกนะครับออกชำรุดหน่อยนะครับ เนื้อมีการนะครับ ถูกกระทบแล้วก็ถูกกินไปนะครับทำให้รอยทางด้านซ้ายเนี่ยคำว่าประเทศไทยเนี่ยครับผมได้หายไปนะครับ คือไม่เห็นเป็นตัวอักษรแล้วครับ FC แต่ว่านะครับ เห็นเฉพาะพศครับเนี่ย2534นะครับผมถ้า FC ท่านไหนมีนะครับ ส่งมาขายเลยผมอยากได้ FC ครับ 20 เหรียญครับ FC 20 เหรียญเต็มก่อนปิดรับเลยนะครับ รับซื้อนะครับเหรียญละ 20 บาทนะครับ FC 20 บาทครับ 20 บาทนะครับ FC นะครับนี่ครับเหรียญ10 บาทปี 2534 นะครับ ถ้า FC มีนะครับ ส่งมาขายเลยนะครับ FC ครับผมนี่นะครับ ต้องการนะครับ 20 เหรียญครับผม FC ครับจ่อหัวมาเลยนะครับ เหรียญ10 บาท 2 สีปี 25 2534 ครับผม FC ครับ ตารางครับผมดูตารางนะครับอาจจะเห็นนะครับผมดูตารางนี่อาจจะเห็นว่านะครับเหรียญ10 บาทเนี่ยตัวติดนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยครับ34นะครับ1,300,000นะครับเท่าไหร่ครับ1ล้านเท่าไหร่ครับ1,300,000นะครับ80,650เหรียญนั่นเองครับ FC นะครับ โอเคนะครับผม FC ครับอยากได้ 20 เหรียญนะครับต่อไป FC ต่อไปนะครับ FC ครับจะพามาดูครับผมจะพามาชมนะครับเหรียญ50 สตางค์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่นะครับหายากอยู่พอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้ปีลึกมากเหมือนกันนะครับผมปีลึกมากเหมือนกันนะครับ ทำออกมาไล่เลี่ยกันกับเหรียญนะครับ50 สตางค์ตัวติดลำดับที่ 1 คือนี่เลยครับ เหรียญ50 สตางค์ปี 2531 ครับ FC นี่เลยครับ ที่ FC เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้น้องFC นะครับ ที่อยู่บึงกาฬก็ส่งมาให้เหมือนกันนะครับผม4เหรียญครับ4เหรียญจำนวน4เหรียญ4เหรียญนี้ครับ FC 4เหรียญนี้นะครับ ถ้าเป็นพศ30นี่ ถือเงินแสนเลยนะครับเนี่ย นะครับถ้าเป็นพศ30นะครับย้ำนะครับ เหมือนได้จับเงินแสนเลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ ราคาซื้อขายกันในกลุ่มนะครับ สภาพไม่ผ่านใช้งานหรือUNC เนี่ยครับก็แตะแตะ20,000แล้วตอนนี้ครับแตะแตะ20,000นะครับ FC ผมขายไปนะครับให้นักสะสมที่อยู่ในกลุ่มนะครับนักสะสมก็เอาไปออกเบอร์นะครับ แล้วก็มีคนถูกเบอร์นะครับ ถูกรางวัล ออกเบอร์หรือการนะครับซื้อเบอร์ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มเหรียญเนี่ย นะครับ ก็เหมือนกับการซื้อหวยเราธรรมดานี่แหละครับ แต่เปลี่ยนนะครับจากเงินที่ถูกรางวัลนะครับ เป็นนะครับเหรียญพวกนี้ครับเหรียญหายากนะครับ ก็คือนะครับนักสะสมก็จะเอานะครับจำนวนมูลค่าหรือค่ากลางๆนะครับ ค่ากลางๆของ แต่ละ หลายๆกลุ่มนะครับ หลายๆคนนะครับ มาคิด คำนวณนะครับ ปกตินะครับการซื้อหวยใต้ดินนะครับ1 บาทนะครับ ถ้าถูกเลขท้าย 2 ตัวนะครับ หรือ ภาษาบ้านเราเรียกบนกับล่างใช่ไหมครับ บนกับล่างบนคือเอาหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ส่วนล่างก็คือว่าเอาหลัก ล่างก็จะมี 2 ตัวแล้วครับผม FC เนาะล่างก็จะมี 2 ตัวแล้วนะครับ คือแล้วแต่นักสะสมนะครับ จะยึดบนหรือล่างเท่านั้นเองครับ FC นะครับ เมื่อนะครับ สมมุติว่าจะเอาล่างเนี้ยนะครับ คือ เนี่ยเอาเขาก็จะโพสต์ประมาณว่านะครับเปิดนะครับลุ้น เหรียญ50 สตางค์ปี 30 นะครับ 2530 ตัวติดนะครับลำดับที่1นะครับผลิต1,000 เหรียญอย่างเงี้ยครับ ลุ้นล่างเนี้ยครับลุ้นล่างนะครับ ลุ้นล่าง สมมุติว่าเหรียญนี้มูลค่านักสะสมตีไปประมาณ อันนี้ผมสมมุตินะครับไม่คือไม่ใช่ราคาจริงครับ สมมติว่าเหรียญ50 สตางค์ปี 30 ที่สภาพไม่ผ่านใช้เลยสวยๆตีไป15,000นะครับเนาะตีไป15,000อย่างเงี้ยคือนักสะสมก็จะตีว่าเช่นซื้อ100 บาทก็จะได้เงินนะครับ7,000 บาทอย่างเงี้ยซื้อ 200 ก็จะได้เงิน14,000อย่างเงี้ยนักสะสมก็จะเอา สักประมาณสัก 220 ประมาณนี้ครับผม 220 20 ก็คูณ 70 2 74ครับก็เกินมานิดหน่อยครับผม FC ครับก็คือให้ถัวเฉลี่ยให้เท่ากับเงินจำนวน 15,000นะครับประมาณนี้ครับผม FC ก็จะลุ้นล่างนะครับเบอร์ละประมาณนี้ครับ เบอร์ละ220 บาทประมาณนี้ครับผม FC ครับ เช่นเราซื้อ2เบอร์เช่นซื้อ 5445อย่างเงี้ยครับซื้อ5445นะครับผมก็จะเบอร์ละ220นะครับ2เบอร์ก็คือ220คูณ2เท่ากับ440ก็จะออกประมาณนี้ครับ FC นี่คือนะครับการลุ้นเบอร์ครับ FC ครับผม นี่คือการลุ้นเบอร์นะครับในกลุ่มเรานะ บางท่านนะครับก็จะใช้คำว่าหรือครับหรือถ้าใครนะครับหรือถ้าใครไม่อยากได้เหรียญนะครับผมก็จะมีประมาณว่าหรือนะครับแลกเงินจำนวน 15,000 บาทนะครับก็จะตีเป็นเงินให้เลยนะครับได้ทุกแบบนะครับผมพูดง่ายๆคือได้หมดถ้าสดชื่นนะครับแล้วแต่เราผู้ถูกรางวัลนะครับผมส่วนนะครับเมื่อรางวัลนะครับ ถูกนะครับถูกขายออกไปนะครับหรือนะครับผู้ถูกรางวัลเอาเหรียญหรือว่าเอาแผงหรือว่าเอาตลับหรือว่าเอาตัวติดหายากไปนะครับผม ท่านที่ออกเบอร์นะครับอยู่ในกลุ่มแหละครับท่านก็จะนะครับติดตามนะครับเพื่อที่จะ หานะครับหาเหรียญหาเบอร์ หรือหาแหนบหาแบงค์ตัวอย่างอะไรต่างๆนานาครับผมที่หายากนะครับมาเพื่อทำการ ออกเบอร์ใหม่นะครับผม FC หรือนะครับอาจจะขอติดต่อนะครับซื้อจากคนที่ได้รางวัลไปนะครับผม FC ครับ ส่วนมากนะครับ FC ครับส่วนมาก คนที่ถูกหวยหรือถูกเบอร์ไปนะครับ FC ก็ ถ้า คนที่ขายหวยเนี่ยขายเบอร์เนี่ย ส่งรางวัลให้ไปปกติเขา มักจะขายกลับคืนมา ขายกลับคืนมาเนื่องจากเหตุผลน่าจะเป็นว่าคือเราใช้เงินในการซื้อเบอร์ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าส่วนที่เราได้มานะครับ FC ครับก็คือเป็นแผงเป็นตลับเป็น เหรียญหายากประมาณนี้ครับตีมูลค่าได้สูงเนี่ยครับเราก็ใจอ่อนยอมขายไปนะครับราคาจะต่ำกว่าต้องตลาดสัก10 20% 30% ประมาณนี้ของ FC ครับแล้วแต่จะตกลงกันครับเงื่อนไขก็จะประมาณนี้ครับผมก็จะดีทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายเราฝ่ายเขาครับ ทั้งสองฝ่ายก็จะ happy นะครับมีผลประโยชน์นะครับ win-win กันนะครับผม FC อย่างเช่น ผมเคยทำคลิปอยู่นะครับเกี่ยวกับ เรื่องนะครับตลับเกรดของผมเนี่ยที่ได้มาเหรียญ25 สตางค์นะครับปี 2542 นะครับตลับเกรด MS 66 ของค่าย NGC ครับผมซื้อมาจากนักสะสมที่ถูกเบอร์ครับของคนที่ออกเบอร์ในกลุ่มเลยครับผมได้มาในราคา 6,300 บาทนะครับ แล้วก็ ผมขายออกไปนะครับให้นักสะสมก็ประมาณ 8,500 บาทนะครับก็ได้กำไรส่วนต่างอยู่พอดีผมไปซื้อเหรียญ5 บาทปี 40 มานะครับในกลุ่มเหมือนกันแต่เผอิญราคาตกครับติดดอย ส่วนลบประมาณผลต่างประมาณ800 บาทนะครับผมก็เอาไอ้ตลับเกรด NGC เนี่ยผม ครับผมขายคู่กันกับ 5 บาทปี 40 ออกไปเลย 15,300 นักสะสมก็รับไว้นะครับผมทั้งสองแล้วก็ตลับเกรด NGC ที่ผมขายออกไปนะครับ นักสะสมก็ไปขายได้กำไรอีกครับ รู้สึกว่านักสะสมจะขายอยู่ที่ประมาณ 9,600 บาทนะครับ ขายออกด้วยครับขายออกด้วยใช้เวลาขายประมาณ สัปดาห์นี่นะครับ สัปดาห์ก็ได้กำไรนะครับ ผมก็ได้กำไรนะครับ ที่นักสะสมนี้ก็ได้กำไรนะครับผลต่างที่ผมขาดทุนในเหรียญ5 บาทปี 40 นะครับ FC ครับซึ่งผมซื้อมาในราคาสูงเนี่ยนะครับ FC นะครับก็เป็นนะครับ ก็เป็นผลพลอยได้ผมด้วยนะครับผมก็มีตัวนะครับผมก็มีตัวเหรียญหรือตลับที่มีตัวดึงนะครับ ดึงในส่วน เหรียญก็ผมที่ติดหล่มนะครับ FC ติดหล่มก็คือว่าติดดอยพูดง่ายๆ FC ครับ วงการเรียกดอยเนาะโอเคนะครับหวังว่า FC คงจะเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับนะครับการซื้อเบอร์ออกเบอร์ไปแล้วนะครับ FC ครับถ้าไม่เข้าใจก็ สามารถสอบถามมาได้ครับ สอบถามได้ตลอดเวลาครับ ช่องนี้ครับเปิดกว้างครับ ถามมาได้เลยครับ ไม่มีด่า FC ครับผม <laughs> ด่าไม่เป็นครับมีถูกด่าครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ FC ก็เป็นเหรียญนะครับ 25 สตางค์นะครับ 2531 นะครับผมเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ FC น้องนะครับ น้องน้องที่อยู่วงการส่งมานะครับ ก็ทำคลิปไปแล้วเมื่อวานนะครับ ว่าถ้าน้อง ได้ดูคลิปผมนะครับ ก็ติดต่อมาใหม่ด้วยเนื่องจากว่าไลน์มีปัญหานะครับ อยากให้น้องส่งของมาอีกครับ น้องมีของเรื่อยๆนะครับ FC ครับก็มีเหรียญ5เหรียญ10นะครับ ส่งมาให้ ผมก็นะครับ ได้ของจาก FC บ้างนะครับ ก็ลงขายกันในกลุ่มไปนะครับ FC ก็ จริงๆอ่ะครับ ผมอยากมีฐานแฟนนะครับ ที่เยอะๆหน่อยนะครับ ผม อยากจะเอาของที่มาจากนะครับ มาจาก FC มาจากทางบ้านจริงๆเนี่ยลงนะครับ เพราะว่าถ้าผมไปตัดราคานะครับ ไปซื้อจากในกลุ่มนะครับ ราคาซื้อมาขายต่อกันอย่างเงี้ย บางอย่างไม่เพิ่มกำไรนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับขาดทุนด้วยซ้ำไปนะครับ FC ครับ ต้องใช้เวลาในการนะครับ หมุนนอนเงินนะครับ อีกสักพักนะครับ FC กว่าจะได้ทุนขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ทำนะครับตอนนี้ครับก็ คือเราก็อยู่ในวงการนะครับในกลุ่มมานานก็รู้ว่า นักสะสมท่านไหนนะครับ ไปรับมาจากใครต่อนะครับ ถ้ารับมาต่อ FC ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ราคาบวกขึ้นแน่นอนครับ เราก็รู้ว่าพ่อค้าท่านไหนนะครับ รับมา เราก็รู้ว่าท่านพ่อค้าท่านไหนนะครับ ราคาจะไม่ใช่ไปรับมาคือหาของมาขายเองครับ หาของถูกแต่เป็นของแท้นะครับ ไม่ใช่ของปลอมครับผม FC ครับ เราซื้อขายค้าขายกันประจำครับ นักขายอยู่ในกลุ่มนะครับหลายๆท่านนะเป็นมืออาชีพครับ FC เป็นมืออาชีพนะครับ เชื่อถือและก็ไว้ใจได้นะครับ ในเรื่อง คุณภาพของนะครับ สินค้าที่ลงขายนะครับ FC ครับ เราค้าขายกันนะครับ ไม่ทุจริตนะครับ ไม่คดโกงนะครับ ไม่คดโกงต่ออาชีพที่เราทำนะครับ FC นะครับ นี่คือเหตุผลที่ทำให้นะครับ ร้านใหญ่ๆนะครับเขารักเขายึดถือนะครับ เขายึดถือเขาไม่ขายของปลอมนะครับผม FC อย่างเช่นเหรียญที่ผมจะไปซื้อมานะครับเหรียญอินโดจีนนะครับไชน่าแหละ ผมเหรียญอินโดจีนฝรั่งเศสนั่นแหละครับ FC ผมก็เลยสอบถามไปว่าเอ๊ะทำไมเหรียญนี้มี ทางบ้านส่งไปขายตอนไลฟ์สดทำไมไม่เห็นออกมาขายก็ได้รับคำตอบจากทางร้านเขาว่าเหรียญเป็นเหรียญปลอมครับ FC เหรียญปลอม เห็นไหมครับว่าถ้าเป็นเหรียญปลอมปั๊บ ถ้าร้านออกมาขายปั๊บ ถ้ารู้ว่ารับมาจากร้านเขา ชื่อเสียงเป็นไงครับ FC ที่สั่งสมมา ชื่อเสียงทั้งหมดเสียหายเลยครับย่อยยับนะครับ นี่คือนะครับคุณธรรมนะครับของร้านใหญ่ๆนะครับที่เขาทำกันนี่คือเหตุผลที่ผมไป ทำการซื้อขายด้วยนะครับของบางอย่างก็ไม่ได้แพงนะครับ FC ของบางอย่างก็ไม่ได้แพงแต่ว่าเราจะขยันเข้าไปดูไหมตอนนั้นเองและก็เราจะมีเวลาไหมและก็เราจะเร็วไหมเวลาที่เขา แจ้งราคาแล้วก็ใส่ราคาคือเพื่อให้เราเนี่ยได้เหรียญหรือตลับหรือของหรืออะไรนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะมาขายเนี่ยนั้นมาครับผม FC นะครับกำไร100 200นะครับ5 บาท 10 บาทนะครับตอนนี้ก็มีความหมายหมดนะครับเราอย่าดูหมิ่นเงินน้อยครับ FC ก็อยากฝากนะครับ FC ด้วยนะครับผมหลายๆอย่างครับผมหลายๆอย่าง FC ครับนี่เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับที่เป็นตัวติดลำดับครับผม FC ครับผม ที่เป็นตัวติดลำดับนะครับ ผมจะย่อก่อน นี่ครับ FC ครับผม อันนี้ปี 2530 นะครับ 34 31 41 นะครับ FC จาก 50 ก็มา 51 นะครับเนี่ย 51 นี่ครับ FC เห็นไหมครับ เนี่ย 27 ล้านเหรียญครับ FC ก็ นี่ครับ FC ครับก็อยากฝากนะครับ FC ไว้ด้วยนะครับผม FC ครับ อยากฝาก FC นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องนะครับเหรียญนะครับธนบัตรและของสะสมด้วยนะครับผม FC ครับ ถ้า FC นะครับเข้ามาแล้วนะครับมีข้อสงสัยยังไงนะครับผม FC ใหม่นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องบรบือรักเหรียญผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลา FC ท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับผมช่วงบ่ายสวัสดีครับ